มา มาต่อครับเซิร์ฟนี้ ตอนนี้ก็วันเดียวกันครับ ยังไม่ถึงวันที่สองเลย แต่เราก็จะมาเก็บ airdrop นะ แล้วฝั่งเราก็เหลือสองคนเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็รอบดึกเลยครับ ที่ผมลงก่อนหน้านี้ก็ ตอนช่วงกลางวันนะ ตอนนี้ก็มาต่อรอบดึก แล้วก็มี airdrop ตกเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บกันครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่สองคน เดี๋ยวได้โดนโถมแน่นะ มา แต่เมื่อกี้ผมยิงได้ปืนในนี่มาเนี่ย ปืนกึ่ง เดี๋ยวเราก็มาอยู่บนนี้ครับ แล้วก็เคาะกับปืนกึ่งเอา เฮ้ย มีเสียงกวาง อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ตอนนี้โดนแม็กหนึ่ง เจ็บแล้วนะ เอาต่อดิเพื่อน แล้วก็เรียบร้อยครับ กวางก็ตายไปละ เดี๋ยวผมก็มาอยู่บนนี้แล้วครับเนี่ย ตอนนี้คนก็น่าจะยังไม่ค่อยมีร่อนนะ เพราะว่าก็เป็นเซิร์ฟต้นเกมอยู่ครับ แต่ก็เห็นมีคนบินบ้างเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ลอยมาอยู่บนนี้เลย เมื่อกี้มันมีตัวสเปรย์ยิงใส่ผมว่ะ อยู่ฝั่งนี้นะหนึ่งตัว เฮ้ย โอ้โห ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย ผมต้องลงละ อยู่กันสองทางเลย ข้างหลังหนึ่งตัว แล้วก็ข้างหน้าสองครับ ดูดิ แล้วก็วิ่งมาละ ไป เดี๋ยวตัวไหนวิ่งมาก่อน แล้วก็นี่ตัวนั้นเลยครับเนี่ย ตัวนี้มาแล้ว โอเค ข้างหลังเราปลอดภัยละ เดี๋ยวมาเล่นพวกนี้ต่อ สวย ตอนนี้เพื่อนยิงไปแล้วหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ก็ได้เหลือแค่คนเดียว ฉีดยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ตั้งแต่ผมเล่นมายังไม่ได้กดชุบเลยนะ เดี๋ยวถ้าผมล้มดิผมก็ชุบเลยครับ แล้วก็มีสองชุบเลยเนี่ย เรามีแล้วก็ใช้นะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวมันก็จะมาเก็บใหม่เนี่ย นี่ แล้วก็ได้ปืนฟาร์มาสมากระบอกหนึ่ง มาเฮ้ย เอา และเพื่อนเราโดนผีตบเลยครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นยิงได้นะ แล้วก็เห็นมือผี นี่ไง ไม่มีคนใช่ไหม เดี๋ยวจะไปดูกล่องแอร์ครับว่ากี่นาทีแล้วนะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยครับเนี่ย วะ เดี๋ยวไปเก็บศพแถวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันก็จะมาเก็บเล่นใหม่นะ แล้วกระเป๋าก็จะเต็มเลยด้วยเนี่ย เมื่อกี้ลอยก็ไปล่ามาครับ แล้วก็ได้ของมาเต็มตัว แต่มันก็มี airdrop ตกนะ เราก็เลยเข้ามาเลยเนี่ย แต่ไม่ได้ไปเก็บของเลยครับเนี่ย แต่เราจะตายไม่ได้นะ เดี๋ยวของก็จะตกเอา ไป เดี๋ยวไปดูแอร์แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะเปิดละ เฮ้ย ตอนนี้มีคนขี่กวางมาแล้วว่ะ ไปไหนละ นี่ เดี๋ยววิ่งไปหาเลยครับ แค่ตัวเดียวนะ เมื่อกี้ damage เข้าห้าสิบครับไป อะไรก็เรียบร้อย ตอนนี้ต้องรีบชุบเลยก็รีบไปนะ คนก็อย่างเยอะเลยครับ มันก็ตกที่ท่าเรือเนี่ย ดูดิ ทางนี้ก็มาเลยเนี่ย โอ้ย หลังก็มีมา แต่เย็น ผมนี่เพิ่งดึงเพื่อนไปเมื่อกี้เองเนี่ย ยังไม่ทันได้พันแผลเลย มาอีกละ ตอนนี้สองทางนะ เดี๋ยวไปเล่นตัวนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวมาชุบเพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนตาย แล้วก็ข้างหน้าก็มีตัว
Nice!
นี่ อยู่นี่นะ มาสิ แต่ตรงนี้ก็สองตัวนะ ดูดิ โอ้ย โอ้โห จบละ เฮ้ย สวย ไม่ตายเฉยเลย เมื่อกี้ปีอะไรครับเนี่ย โอเค ร่วงไปหนึ่ง อะไรก็เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวไปดูกล่องแอร์ก่อนนะ ยังไม่ได้ไปดูเลยเนี่ย จะไปดูก็มีตัวมา ฉีดยาแป๊บหนึ่ง มาเราก็เก็บแค่นี้พอครับกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวไปดูกล่องแอร์ก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเปิดยังเนี่ย เดี๋ยวก็ยังอยู่ นี่ กระเป๋าเราก็เต็ม ถ้าผมล้มนี่ผมพร้อมชุบเลยนะ ไม่งั้นเราก็จะเสียของเอาครับ นี่แค่นาทีเดียว อีกแป๊บเดียว อะไรในตัวก็ห้าร้อยกว่าเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปเรียนของได้อยู่นะ มาแล้วตัวกวาง เห็นกวางนี่เรายิงไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวมันก็หยิบของแล้วก็ขึ้นกวางหนีไปนะ แล้วก็ยิงได้อยู่ จะเปิดละ มารออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เคลียร์กระเป๋าก่อนดีกว่าวะ กระเป๋าแล้วก็เต็มนะ ไอชุดกระดูกที่บ้านเราก็เยอะเลยครับเนี่ยแล้วก็ทิ้งไป เดี๋ยวมาดูของในแอร์ครับว่าเราจะได้ของอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังไม่มีปืนหนักนะก็ยังเป็นเซิร์ฟต้นเกมครับ แต่ยังได้พวก Uzi พวกนี้มันก็ดีอยู่ถ้าได้ FAMAS Uzi เนี่ย เราก็อยากได้ของดี มา เปิดแล้ว นี่ไงโอ้โห ได้ของแค่นี้เองว่ะผมว่าไม่คุ้มเลย มีแค่ Uzi กระบอกเดียวแล้วก็มีลูกบ้องขาวนะ ลูกบ้องที่ยิงคนเนี่ย ไม่คุ้มเลยมา กลับบ้านครับ จะกลับได้ไหมเนี่ยข้างหน้าอย่างเยอะ ดูดิตอนนี้มันมันเฝ้าหน้าประตูเลยครับเนี่ย แล้วแต่ละตัวก็เห็นขี่ม้านะ โอ้ยขึ้นออกเลยว่ะ ดูดิโอ้โห เสียงเท้าอย่างเยอะ มาแล้ว อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่ล็อกด้วยครับมีตัวนอนอยู่ข้างล่างนี้เนี่ย เมื่อกี้มีเสียงเท้า ฉีดยาแป๊บหนึ่ง นี่ นี่โอ้โห อันนี้ของอย่างเยอะเลย ผมต้องไปเคลียร์ของก่อนนะ กระเป๋าเราเต็ม ทิ้งอะไรเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวรีบเก็บของแล้วก็รีบกลับนะ ตอนนี้คนมาไม่พักเลยครับ เฮ้ย เอ้า มาจากไหนเนี่ย สวย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเมื่อกี้เนี่ย มาฉีดยาแล้วก็กลับครับ เดี๋ยวก็มาอีกแน่เนี่ย ดูดิ เสียงเท้ามาละ อยู่ต่อนี่เราไม่ถึงบ้านแน่ครับ มาเซ เดี๋ยวก็วิ่งกลับบ้านเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ได้ฟาร์มาสมาตัวนี้เนี่ย แล้วมันก็ใช้แค่ฟาร์มาสก็บอกเดียวนะ ใจกล้าเกินจะถือของดีเนี่ย ไปกลับบ้านเลยครับ ผมไม่อยู่ละ อะไรก็มาถึงบ้านเราอย่างปลอดภัย อันนี้ของก็เต็มตัวเลยครับ นี่ แล้วก็กลับมาเก็บที่บ้านก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยไปล่าต่อนะ เมื่อกี้เราก็เก็บ airdrop ไปนะ ตอนนี้ก็มาเก็บเรือต่อ มันก็มีเรือเพิ่งมาครับ และเราก็อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูเรือกัน ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีคนมานะ โอ้โห แล้วดูมุมนี้โคตรสวยเลย แล้วก็อยู่สูงกว่าเรือนะ ดูดิ อย่างสวย นี่ ไปเดี๋ยวเราก็บินไปครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคน เดี๋ยวมาอยู่บนนี้เลยครับ แล้วก็มีปืนกึ่งนะ เดี๋ยวคนมาแล้วก็เคาะกับปืนกึ่งเลยเนี่ย นี่ ตอนนี้มันก็ดึกมากเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเปล่านะ เซิร์ฟมันก็เริ่มเงียบๆเลยครับ ไม่ค่อยเห็นคนพิมพ์แล้วเนี่ย คนก็น่าจะเริ่มไปกันหมดเลยนะ ตอนนี้มาสองตัวว่ะ และเพื่อนเราก็อยู่ที่เดิมครับ ไม่ขยับเลย นี่ผมต้องไปยิงเองเลยครับเนี่ย ไหนแล้ว นี่ ข้างหลังพอดี แล้วก็ร่วงไป เฮ้ย มีเสียงเท้าอยู่บนเรือครับ แล้วตัวนี้ก็ตัวเปล่าซะด้วย จบเลยครับ ลงมายิงตัวนี้เนี่ย แต่ตัวนี้ก็ต้องมีปืนเลยครับเนี่ย จะเป็นตัวเปล่าสองตัวได้ไง อยู่ไหน มันน่าจะดักผมครับ เมื่อกี้เสียงเท้ามาทางนี้เนี่ย ดักอยู่ปะ เฮ้ย นี่ไง เอ้า ยังไม่เห็นเราว่ะ อย่างนี้สวย แล้วก็ตามไป แล้วก็เรียบร้อยครับ นี่ แต่เพื่อนเรานี่อยู่ที่เดิมเลยนะ ไม่ขยับเลย ถ้าผมตายนี่จบแน่นะ มา ตอนนี้ของก็ใกล้จะเปิดละ นี่ตอนนี้ก็โล่งครับไม่มีชื่อมา อีกสิบห้าวิ เดี๋ยวมาดูครับว่าของเรือนี่เราจะได้ของดีเปล่านะ เมื่อกี้ของ AirDrop ก็ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยได้ยูซี่แล้วก็ได้ลูกบ้องขาวมา เดี๋ยวมาดูของเรือกัน ปัง นี่ไงโอ้โห ของโคตรดี ดีเกิน แต่ผมว่าเพื่อนเราน่าจะหลุดแน่ครับไม่งั้นก็น่าจะหลับคาเรือเลยนะ เห็นอยู่ที่เดิมตั้งนานเลยเนี่ย ไม่ขยับด้วยนะมีคนมาก็อยู่ที่เดิมเลยเนี่ย มาผมว่าเราก็ยิงเลยก็เอาของกลับนะ นี่ กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันก็มีคนมาเนี่ย ครับ มาถึงบ้านเราละ ตอนนี้ก็ทั้งบ้านก็เหลือแค่ผมคนเดียวนะ ถ้ามีคนมาตอนนี้ก็สุดแน่ครับเนี่ย เราจะได้กันบ้านคนเดียว ไปเดี๋ยวไปเก็บของกันตอนนี้ของเต็มตัวเนี่ย เมื่อกี้มันมีเสียงปืนลูกซองนะ มันน่าจะมีตัวฟาร์มได้อยู่แถวนี้เนี่ย และผมก็ เอาของมาแจกพอดีนี่ไงเห็นแล้ว แล้วก็สองตัวด้วยครับ แล้วผมเอากลเบามาแค่กระบอกเดียวเนี่ยปืนใกล้พังด้วยเนี่ย เรายิงได้แค่แม็กเดียวนะ แล้วในสามสิบนัดนี้ผมต้องยิงสองตัวนะ มาดูครับว่าจะยิงได้ไหมผมต้องยิงดีๆเนี่ย เราก็ต้องเล็งก่อนแล้วก็ยิง แล้วก็เรียบร้อยครับนี่ไง นี่ เหลือหกนัดและปืนก็ใกล้พังด้วยเนี่ย ตัวนี้แหละครับยิงลูกซองเมื่อกี้ ได้มานี่ฟาร์มาร์ทว่า เป็นยังไงล่ะกลเบาใกล้พังเรา ไปยิงได้ฟาร์มาร์ทมา โอ้ยเอาว่าผมได้ระเบิดถังมาด้วย ของเจงนี่ ยี่สิบสองลูกครับมันจะเอาไปเกรดใครวะเนี่ย เอาวะ เราได้ระเบิดถังมา เดี๋ยวลองเดินหาดูครับเผื่อว่ามันจะเรดบ้านแถวนี้นะ ระเบิดถังยี่สิบสองลูกก็ น่าจะได้สองผนังหินครับ มีบ้านหินแถวนี้ไหม เผื่อว่าเป็นเป้าหมายพวกมันไงที่มันจะไปเรดเนี่ยลองเดินดูนะ โอ้โหแถวนี้โล่งเลยครับไม่เห็นมีบ้านเลย จะไปเรดไหนวะเนี่ย ป่ะผมว่าคืนนี้เราก็พักดีกว่านะ อันนี้ผมบินหาคนก็ไม่ค่อยเจอเลยครับ ผมว่าก็น่าจะหลับกันหมดเลยนะ แต่เราก็เหมือนกันครับ เราก็ต้องไปละ และบ้านเราก็ไม่น่าจะเป็นไรนะ ก็เป็นบ้านไอ้นี่ละ เป็นบ้านไฮกับบ้านเหล็ก มันก็เซิร์ฟต้นเกมอยู่ ไม่น่าแตกเลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เราก็เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปละ